สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาแนะนำพี่น้องชาวเจียงใหม่หรือว่าแถวจังหวัดไหนนี่มีปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะเจ้า เพราะว่า เราต้องใช้หน้ากากแบบพิเศษบ่สามารถจะใช้แค่หน้ากาก ทางการแพทย์ได้ เพราะว่าหน้ากากทางการแพทย์เนี่ยมัน เอ่อ มันช่วยแต่เรื่องของเชื้อไวรัสโควิดนะคะ เนี่ยมันแตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็คือว่าเป็นหน้ากาก ที่ไวรัสโควิดเนี่ยแค่อันเนี้ยโอเค หรือว่าหน้ากากผ้าแค่เนี้ยโอเค แต่ ที่ไหนที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่าเนี่ยมันอันตรายกว่าโควิดในเรื่องระบบหายใจนะเจ้า ตอนนี้โอ้เราจะไปใส่ยืมยืมหน้ากากเต็งหน่อยสิ เขาจะมาซื้อหน้ากากแบบแพงๆอย่างพวกเนี้ยมันก็โอ้โหเป็นหลักพันเลยนะคะ อย่างเนี้ยหน้าหน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหม แบบเนี้ยเจ้า มันแพงค่ะ มันเป็นหลักพันเลยอ่ะ แบบเออเราก็ เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะ ยิ่งช่วงภาวะนี้เศรษฐกิจ ก็แย่การงานก็บ่ได้ทำ ฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำวิธีการประหยัดเงินนะคะ ประหยัดเงิน หาวิธีว่าเอ้ยเราใส่หน้ากากอย่างใดให้เราปลอดภัย จากทั้งโควิดแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า คือแนะนำว่าให้ใช้เป็นหน้ากาก เอ่อ หน้ากากผ้า เออ เอายืมไว้ก่อน หน้ากากผ้าแบบเนี้ยนะเจ้า อันแบบหลักสิบนะคะ อย่างนี้ก็อันหนึ่งรู้สึกจะห้าสิบห้านะคะ เป็นสองชั้น แล้วก็มีที่สอดตรงกลางแบบนี้ แล้วเราก็ใช้แผ่นสอด พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้นะเจ้า ซึ่งมันจะกันทั้งโควิดแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็สอดเข้าไปตรงกลาง นะ แล้วก็ นะ คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มัน มันบ่ติดเชื้อโรคนะ มันคนละอย่างกัน มันแค่บ่ให้ฝุ่นเข้าไป เราหายใจเข้าไปอันตราย ใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็สอดเข้าไป นะ ซึ่งหน้ากากเนี่ยมันซักได้เป็นร้อยครั้ง พอถึงเวลาปุ๊บเราใช้ทั้งวันทั้งอะไรอย่างมาเสร็จแล้วเราถอดหน้ากากนะคะ ตัวหน้ากากเนี่ยจำเป็นจะต้องซัก เพราะว่าตัวข้างนอกเนี่ยมันจะกันอีตัวโควิด ไวรัสโควิดนั่นน่ะ เราต้องซัก แล้วก็แค่ซักน้ำสบู่ธรรมดามันก็ใช้ได้แล้ว บ่เป็นอย่าง เพราะว่าตัวไว ไวรัสโควิดเนี่ย มัน เอ่อ เปิ้นฮ้องว่ามันหุ้มด้วยไขมัน แล้วก็สบู่ทั่วไปเนี่ยค่ะ สามารถทำลายไขมันมันได้ มันโอเคแล้วแค่ซัก ซักธรรมดาเนี่ยเจ้า ซักน้ำธรรมดา คือไอ้ตัวเนี้ยเราต้องซักทุกวันนะคะ ต้องซักทุกวัน แต่ว่าตัวข้างในเนี่ยเวลาเราเอากลับมานะคะ เวลาเรากลับมาเนี่ย เราดึงตัวนี้ออก ดึงแผ่นนี้ออก แผ่นกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ออก แล้วเราก็กลับมาใช้ได้ ไอ้ตัวเนี่ยเราบ่ต้องเป็นห่วงมัน หรือถ้าใครแบบเอออยากจะปลอดภัยกว่านั้น เดี๋ยวนี้มันมีตัว เอ่อ เอ่อ เปิ้นทำเครื่อง อัลตราไวโอเลต นะคะ เป็นที่ทำจากหลอดไฟ ซึ่ง แบบเอาเข้าหลอดไฟประมาณ แล้วถูกถูกมากๆเลยนะเจ้า แบบไม่ได้ว่าแพงไอ้เครื่องตัวนั้น รู้สึกเมืองไทยก็สามารถประดิษฐ์ได้ราคาแบบหลักร้อยเลย เอาตัวนี้ไปเข้าคล้ายๆแบบเข้าไมโครเวฟอย่างประมาณนั้นแหละ เพื่อจะทำแบบเพื่อจะ clean มัน ทำความสะอาดมันได้นะคะ เท่านั้นเอง ฉะนั้นเราจะประหยัดเงินมากๆเลยนะเจ้าจากแทนที่ถ้าคนไหนไหวมีเงินมันก็โอเคอะเจ้าที่จะไปซื้อไอ้หน้ากากแบบรุ่นแบบพิเศษสำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า แพงๆใช้เนาะ หรือว่าใครมีเงินเยอะ เอ่อ มีเงินหน่อยสบายหน่อยบ่เดือดร้อนก็ใช้แล้วทิ้ง แต่ไอ้ตัวนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามัน มัน ปัญหาคือว่าของปลอมมันก็เยอะนะเจ้า <laughs> เดี๋ยวนี้ เออ เวลาซื้อมาก็ต้องเช็คว่าเป็นของจริงของปลอมนะคะ อันนี้ลิปสติกแม่มดเนาะเจ้าค่ะ วันนี้ก็เลยมาฝากแนะนำ วิธีการใช้หน้ากากแบบ ทู in วัน คือกันทั้งอีนางไวรัสโควิด แล้วก็สามารถกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดใกล้เคียงที่มีปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เจ้า ได้ความห่วงใยจากแม่มดกัญชาแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเจ้า